สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงเด้อโอ๊ย
ไก่พี่น้องไก่
เอาเข่าก่อน
เบิ่งดู สภาพไก่เอ้ยย่างไว้ก็บ่ได้พี่น้องย่านเหยียบไก่ <laughs> เพิ่นสิไปเอาเขามาเกลือไก่พี่น้อง
พี่กี่หน้าแล้วว่าเขาเหยียบนะลูก
คาบละคู่พี่น้องเอ้ย
อย่าไปเหยียบมันจะตี
อืม ย่างไว้บ่ได้พี่น้องเพิ่นย่านเหยียบโต๊ะไก่ไก่น้อยไก่ห้ามเป้ย แม่น เกลือน่ะคาบละคู่อันเพิ่นหิวอยู่นั่นแหละ คาบละคู่ผู้เอื้อยหิวนั่นแหละพี่น้อง เศร้าคู่แรงคู่ <coughs> โพดโพว่าไก่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อืมสาลาเพิ่นไปเที่ยวเด้อพี่น้องวันนี้ <laughs> เพิ่นเพิ่นมาฮอดเติงเติบแล้วเพิ่นพนั่งพักผ่อน
แม่ ต้นข้าวพ่อน่ะมันใช่แหละ
หึ
โดดลงละ
คุณเด้
ใช่เชือกกี้น่ะ
นั่นนั่น
ก็จ่อย
เอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง <laughs> ไก่กะ
ถ้าสิเหยียบถ้าอะไรมันไม่ค่อยเหยียบ
ขึ้นเหล้าขึ้นน้ำพี่น้องไก่ปะนั่น
เอาหัวหารแทนมันกินเลยเด้อจะถูกนะ
เป็นตาหนาย โพดโพพี่น้องทั้งเป็ดทั้งไก่ เฮ้ยพุ่นแม่น้องเทนเพิ่นขึ้นตักข้าวเกลือไก่พี่น้องเอ้ย
สารพัด
คาบละคุเกลือก็ได้ คันเกลือหน่อยกับบ่อิ่มพี่น้องเอ้ย
มันลายได้
แม่น มันหลายเพิ่นว่ะเกลือหน่อยเพิ่นบ่อิ่มแล่นน้ำลังคือเก่า เอ้ย หลายโพดหลายโพพี่น้องเอ้ย
มาสิมาสิ
อันนี้ยังขายออกน้ำได้ได้นี่พี่น้อง ทางเฒ่าแม่เพิ่นขายซื้อหมากซื้อผู้เพิ่น
ขายค่ะหัวหารนำ
อืมขายเอาข่าวหัวอาหารนำว่าซะ อืม
สอบหาร้อยหัวหารไก่น้อย
โอ้ หัวอาหารกระสอบละห้าร้อยว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นขายเอาข่าวหัวอาหารเพิ่นนำว่าซั่น
โอ้ย โหดโห
อืม ผู้ใดผู้ผู้ ผู้ ย่างไว้ก็บ่ได้ย่านเหยียบ
ยันเหยียบเพิ่น
โอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้อง เพิ่นเลี้ยงไก่แพร่เด้อพี่น้องเด้อ โหทั้งเป็ดทั้งไก่ รวมกันอยู่จักสิเป็น จักร้อยโตเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งน้อยทั้งใหญ่ตกอยู่ประมาณสี่ห้าร้อย โอ้ ย่างไว้บ่ได้พี่น้องเบิ่งสภาพ <laughs> เบิ่งสภาพย่าง ย่างไว้บ่ได้ย่านเหยียบขี้แตกว่าซั่น เบิ่งสภาพแม่น้องเทนย่างพี่น้อง โห้ยแล้วพุ่น โห้ยให้มันไปก่อนย่างย่างไว้บ่ได้ว่าซั่น ปาดโตปาดโต อืม เกือเป็ดหมองหนึ่งว่าซั่นค้างเป็ดตัวน่ะ อืม เป็ดอันนี้พี่น้อง พุ่น เป็ดเพิ่นค้างหมองหนึ่งพี่น้องเอ้ย อืม คอกเป็ดเพิ่นน่ะนะ อืม เจ็ดเป็ดหาไก่แหล่น้ำลังอีกพี่น้องโห อืม อืม ขังเป็ดอะไรนะคอกเป็ดเพิ่นพี่น้องเอ้ย โหน โหนปาดโตปาดโทปาดโท เป็ดอันนี้พี่น้องโหน โหน ปาดโต มันเกลือเป็ดอีก
มีห้องเกลือไก่หน่อย เอ้าคือพวกเขาตัวนี้
พุ่น ทั้งเท่าแม่เพิ่นก็เกลือไก่น้อยอีกพี่น้อง พุ่น ไปไปเบิ่งเท่าแม่เกลือไก่น้อยอีกเปิดโต ทั้งเป็ดทั้งไก่ พี่น้องเอ้ยโฮมกันอยู่ประมาณสี่ห้าร้อยโต ไก่แม่น้องเทนพี่น้องเอ้ย เพิ่น แม่ใหญ่เพิ่นเกลือไก่อีกเพิ่น แยกเกลือไก่น้อยไก่ใหญ่ โอ้ อืม
เขาน้ำเป็ดนะหันเนาะ
โอ้แม่น
ออกบ่ได้นั่งยอง
เอาน้ำเป็ดน้ำ โอ้
นั่งยองนั่งย่องออกบ่ได้
เอ้ยอันนี้ไก่ไก่น้อยพี่น้องเอ้ยโอ้ ยังบ่ทันพอขาย ปาดเป็นใหญ่นี่ปาดโตซ้ำเพิ่นสิขายอีกได้นี่นะ
นาดไปออกนะไซหมู่เพิ่นเห็นออกมา
โอ้ย อ่ะ
ทำให้มันเป็นที่ที่ด้วย ไม่ดีไม่ดีด้วย
เด้อ แม่น้อง
เป็นภาพงามอยู่บ่
แม่น้องเทนเกลือไก่พี่น้อง
เขาเปลือกแล้วก็เขาซาด
แม่น ทั้งข้าวเปลือกข้าวสาร อ
ซิลกี้ซิลืกี้
ม คาบละคุพี่น้องเกลือนั่น
สองเวลา
สองเวลาเศร้าแรงเศร้าขุแรงขุ
มันเป็นเศร้าสองแรงสองนะ เศร้าขู่แรงขู่
<laughs> โม โมเมนเศร้าสองแรงสองพี่น้อง
แม่เศร้าสองแรงสองนะเบิดมือละสี่ขู่นะ
อันนี้เศร้าขุแรงขุ
อืม
คาบละขุพี่น้อง กันไปเศร้าสองแรงสองนี่โท เบิดเขาในเหล้าอะไรพี่น้องเอ้ยโอ้ย พี่น้องเทนเกลือ เอ้ย ย่างย่างไวก็บ่ได้พี่น้องย่านเหยียบ อืม อืมฮึ ทำสิกินพี่น้อง เป็นไก่แม่น้องเทนนี่ทำสิกินไปเลย มันมาจับจับเห็นยังอะนะ
ที่ไปปล่อยพุ่นมันตัวน้อย
เออเพิ่นว่ามันโตน้อย
ไปปล่อยอยู่เที่ยง
มันโตน้อยย่านหมูมันเหยียบว่าซั่น
อืม โหยเอียง
<coughs> นี่พี่น้อง สอง <laughs>
ไปเบิ่งอ้ายกำลังมาพู้น
เอ้ย เดี๋ยวๆอ้ายกำลังมาจักคนมาแต่ทางนั้นเนาะโอ้ อีเอี้ยง
สบายดีพี่น้อง
อืมอีเอี้ยงกับบักแน่พี่น้อง นานอีเอี้ยงว่ากินข้าวกับกล้วยกับปลา
กับก้อยกับปลา
อืม บักแน่พี่น้องไก่เพิ่นน่ะ
เที่ยวกี้
เอ้ย สะออนไก่เพิ่นหลายพี่น้องเอ้ย อืม
มาบอกมา
กะโพด
หนาวมาอีกแล้วพี่น้อง
แม่น
น่าแต่มันหนาวเหรอแหละ
แม่นย่านแต่มันหนาวไก่นะคัน คันนั้นมันฮ้อนแล้วเว้ยไก่น่ะใหญ่ไว
ลง
อืม อีเอี้ยงก็ไปนำผู้เจ้า
ได้เหรอ
แงนอยู่แต่เช้าผู้นั้นห้องก็บ่บ่ออกมา
เจ้า อืม
อันเอี้ยงกินข้าวกับกล้วยกับปลาก็บ่ปากเงาอยู่ อืมมึงแน่นี่นะบัดห่านบัดผู้เจ้ามาแลเกี่ยงปัญญัง เฮามาแต่เช้านะเอี้ยงเอี้ยงก็เซยอยู่ กินข้าวกับกล้วยกับปลา ข้าวกับกล้วยกับปลา
ไปเที่ยวว่าไปหาซื้อเอาไก่นี่แหละ
อืม
ผมมี
ไปแล้วบ่มีบ่มาเป็นช่วงเนาะ
มันบ่ค่อยมีดอกเขาต้องไปสั่งเอา
เออ
มันแพงเนาะ
อืมอืมแม่น เพราะว่าราคามันเนาะอืมราคามันแพงโลดพันสี่พันห้ากันบ่เฮาสั่งเอาเขาจังสิเอามาให้เฮา ทางอ้ายเพิ่นก็ไปเที่ยวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่ะ ไปพู้นแล้วไปฮอดสุยฮอดดงลิงว่าซั่น
ซุยไปหอดดงลิง ตีกันเท่ากับลิง มันหลายเกิน
<laughs> ลิงหลายเพิ่นว่า <laughs> บ่เว้าแล้วไปดงลิงน่ะบ่เว้าแล้วลิงน่ะ
อืม
โค้งมาตลาดดงอีกเพราะว่า
โผล่มาตลาดดง
อืม
มากก็บ่ได้หยังดอก
อืม
ได้หมากแคนตาลูปกับหมากลำไย
อืม
สองอย่างหกสิบห้าพัน
ป๊าดโต ต้องไปเที่ยวเห็นเนาะ <laughs> เอาเอาว่าโอ้ยเพิ่นว่าอันเพิ่นว่าไปเที่ยวอันทะเลอู้ว่าสุยแหล้วนี่ว่าทะเลเห็นคลื่นน้ำอ้าอ้าอยู่
แพง <chuckles>
<laughs> เห็นแต่ว่ากินข้าว
เขาใส่อะไร ไอ้แทน
อืม เอาไก่น้อยไปส่งอืม
เออ
แม่นเอาไก่น้อยไปส่งเขาเคาะคนว่ะ
อ่ะโอ้ตุ๊กตาได้จะมาถิ่นได้นี่แม่ นี่ ตุ๊กตานี่นั่นเขามาเทนบอก
อืม นะพี่น้อง อืม
ก็เอาหยอก
อีเอียง เอียง กินข้าวกับกล้วยกับปลา
ข้าวกับกล้วยกับป้าอยากจิกนะฮะ
กินข้าวกับกล้วยกับปลาแม่น กินข้าวกับกล้วยกับปลาพูดพูดพูด แล้วก็พี่น้องมาหานี่ก็สมาภาควรเนาะพี่น้องเนาะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องแม่ต้าในเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดี